คนเรานี่ มีความเป็น อยู่แตกต่างกัน แต่เท่าที่สันนิษฐานดูแล้ว คนที่ขาดปัญญานั้นมีมากมาย คนไม่มีปัญญานั่นแหละมากกว่าคนมีปัญญา ในโลกนี้นะ เพราะฉะนั้นมันจึง ไม่สามารถที่จะละบาปอกุศลต่างๆได้ เป็นส่วนหลายเลยทีเดียว ผู้ที่ตั้งเจตนาละเว้นบาปกรรมได้นี่ มีปริมาณน้อยเต็มที เพราะฉะนั้นพระพุทธเจ้าจึงได้ซักอดีตนิทาน มาเปรียบเทียบให้คนฟัง ว่าในอดีตกาลนั้น มีหนองน้ำอยู่หนองหนึ่ง บรรดาพวกปลา พวกหอยพวกปู พวกเต่าอะไรก็ได้อาศัย อยู่ในน้ำสระนั้น มานี่นานไปนานไป ฝนแรง น้ำในสระนั้นมันก็แห้งลงแห้งลง ในในสระนั้นมีนกกระยางตัวหนึ่ง มาเที่ยวหากินปลาอยู่ในนั้น แต่เวลาน้ำมันยังมากอยู่นี่ นกกระยางมันก็หากินปลายาก <coughs> พอน้ำงวดลงนี่นกกระยางนกกระยางมันได้อุบาย มันก็เลยไปพูดกับปลา บอกว่า ไอ้เรานั่นน่ะเป็นสัตว์ที่มีปีกบินไปได้ เราไปเห็นหนองหนึ่งอยู่นู้น น้ำมาก ทั้งใสด้วย แล้วอาหารในก็อุดมสมบูรณ์นะ อยากไปกันไหม ถ้าอยากไปนั้นเราขานอาสา เราจะรับพาไป ทีแรกปลาก็ไม่ค่อยจะเชื่อเลย ไม่ค่อยจะเชื่อ ไอ้นกกระยางเนี่ยมันฉลาดมันก็พูดหวานล้อมอะไรต่ออะไรไป เอาไปเอามาปลาก็เชื่อแล้วปลาไม่มีปัญญานี่ เชื่อก็ยอมให้ นกกระยางมันคาบไป ที่แรกมันคาบไปสองตัว มันฉลาด คาบไปแล้ววันนี้ตัวหนึ่งมันกินซะ ตัวหนึ่งมันก็เอาคาบกลับคืนไปหาหมู่นู่น นี่ มันมันเอาเอาปลานั่นไป ไปกินตัวหนึ่งแล้ววันนี้ตัวหนึ่งมันก็เอาไปให้ลอยน้ำ ในหนองนั่น แล้ววันนี้ก็มันก็คาบเอากลับคืนไป เพราะว่าปลานั้นมันบอกว่า นกกระยางว่า เราจะต้องเอาท่านกลับคืนไปก่อนไม่งั้น พรรคพวกของของท่านก็จะไม่เชื่อเรา ดังนั้น เมื่อเราคาบท่านไปหาพรรคพวกแล้วท่านจงบอกว่า นั่นแหละหนองนั้นมีจริงน้ำใสน้ำลึก แล้วก็อย่างเดิมก็คาบ ปลาตัวนั้นกลับคืนไปสู่หนองเดิม ปลาตัวนั้นมันก็ไปเล่าให้เพื่อนฟังแม้น้ำใสจริงลึกเย็นสบายเลย ไปเถิดเพื่อน ว่านี่นกกระยางตัวนั้นก็คาบปลานั้นไปทีละตัวสองตัว มันไม่เอาไปไอ้ลงหนองน้ำซะแล้ววะนี่ มันก็ไปไปจับอยู่ต้นไม้ต้นใดต้นหนึ่งก็จิกกินปลานั่น กินปลานั่นหมดแล้วเวลามันหิวมามันก็ไปหา หนองน้ำหนองนั้นอีก แล้วก็จับเอาปลาไปกิน ปลาก็ยังเชื่อว่าพรรคพวกของตนนั้นไปสู่น้ำนั้น หนองนั้นจริงเลยนี่ ก็จึงยอมให้นกกระยามมันจับเอาไป กินอยู่อย่างนั้น จนว่าปลาหนองนั้นหมด วันนี้ก็ยังเหลือปูตัวหนึ่งวันนี้ นกกระยางก็ไปหลอกล่อปูวันนี้นะ ปูมันฉลาดกว่าปลาวันนี้ เออเพื่อน เรานี่มันน้ำหนักมากนะ ไม่เหมือนปลานะว่างั้น ดังนั้นถ้าจะเอาเราไปนี่ เราขอเอาง่ามของเรานี่คาบคอของของเพื่อนไว้ก่อน อ่า ไม่เช่นนั้นแล้วเดี๋ยวก็จะหลุดจาก เท้าของเพื่อนตกลงสู่เราตายเห็นไหมตกลงสู่พื้นดินน่ะ เอานกกระยางก็ยอม ยอมให้ปูนั้นเอาปากเอาง่ามเข้ามาคาบ คอไว้ นกกระยางก็ พาปูนั้นบินไป พอบินไปไป ลงจับต้นไม้ที่มันเคยเอาปลาไปกินนั่นแหละ ปูก็ท้วงวันนี้อ้าว ทำไมล่ะถึงมาเอาเรามาลงสู่ต้นไม้เนี่ยไม่ไปหาหนองอ่ะ อืมไอ้โง่ แกไม่รู้นะว่าเราจะเอาเธอมากินต่างหาก จะเอาไปหนองน้ำที่ไหนอยู่นั่นว่างั้น คราวนี้ปูมันก็หนีบคอนกกระยาง แน่นเข้าสิวะนี่ เออนกกระยางใจจะขาดก็เออเออเราจะพาไปอ่ะ เดี๋ยวนี้เราจะพาไปเลยว่างั้น ปูมันก็คลายกล้ามออกหน่อยหนึ่ง จำใจก็ต้องพาปูบินไปหาหนองน้ำพอลงสู่หนองน้ำแล้ววะนี้ ปูมันก็ หนีบคอนกกระยางอันอย่างแรง ที่สุด เลยทีเดียว ในที่สุดนกกระยางก็เลยตาย ตายแล้วปูก็กินนกกระยางเป็นอาหารแล้วบัดนี้นะ นี่แหละนิทานเรื่องนี้นะสอนให้รู้ว่า ในโลกอันนี้นะคนโง่มีมากกว่าคนฉลาด บัดนี้พวกเราได้ฟังนิทานที่พระเจ้านำมาแสดง ว่าอย่างนี้แล้วนะ ก็ควรพิจารณาตัวของเราเองว่าเราจะเป็น เราจะเป็นปลาหรือจะเป็นปูวะนี้นะ นกกระยางนั้น เปรียบเหมือนกันกับกิเลสตัณหา มันมีมายามากกิเลสตัณหานะ ถ้าพูดเป็นบุคลาธิฐาน ก็เปรียบได้กับคนพาล คนฉลาดแกมโกง นั่นแหละ ไปเที่ยวหลอกคนโง่ เอาเอาทรัพย์สินเงินทองของคนโง่ไปใช้อยู่นั่นคนฉลาดแกมโกง ก็เทียบได้กับนกกระยางนั่นเองแหละ แต่พอไปเจอคนมีปัญญาเข้าวะนี่ เขาก็เล่นงานเอา ย่ำแย่ไปเลยทีนี้นั่นแหละ ถ้าเมื่อยังไม่เจอคนมีปัญญาก็ต้มคนไปเรื่อย เป็นอย่างนั้น ดังนั้นน่ะ การฝึกฝนอบรมจิตใจให้เกิดสติปัญญาเนี่ย มันจึงเป็นสิ่งจำเป็นนะ เพราะว่ากิเลสภายในหัวใจของคนเรานี่มันก็มีมายาสาไถ มีเล่ห์เหลี่ยมมากมาย ถ้าจิตนี่ไม่ฉลาดแล้วก็เลยหลงกลของมันจริงๆเนี่ย คนส่วนหลายเนี่ยหลงกลของกิเลสตัณหาเนี่ย มันถึงได้ตกเป็นทาสของมัน มันบังคับให้ไปทำบาปไปฆ่าสัตว์ไปลักทรัพย์ไปประพฤติผิดในกาม กล่าวมุสาวาทดื่มสุราเมรัยกัญชายาฝิ่นเฮโรอีนอะไรก็ ไปตามมันเลยเพราะว่า มันตกอยู่ภายใต้อำนาจของมันแล้วนี่สู้มันไม่ได้ สู้กิเลสไม่ได้มันเถอะ มันเป็นอย่างนั้น นี่บัดนี้นะ เราจะเป็นปูหรือจะเป็นปลา นี่ถามตัวเองดูนั่นเนี่ย แต่แน่นอนแหละทุกคนก็คงจะต้องเป็นปูนั่นแหละ เปรียบเทียบว่า เพราะว่าปูมันมีปัญญามันฉลาด รู้จักหลอกล่อเอานกกระยางไปฆ่า ให้ตายได้เลย อันนี้คนมีปัญญานี่ก็สามารถ หาอุบายขจัดกิเลสฆ่ากิเลสตายคลายกิเลสทิ้ง เห็นของจริงคืออริยสัจสี่ท่านกล่าวไว้นะ คนมีปัญญานะก็สามารถที่จะ ทำตนให้เป็นอิสระเสรีจากอำนาจของกิเลสตัณหา แต่ว่าถึงจะมีปัญญาอย่างไรอ่ะ ถ้าหาว่าขาดความเพียรความอดทน ขาด ความสำรวมระวังตนแล้วอย่างนี้ มันก็เอาตัวไม่รอดเหมือนกันแหละ เพราะปัญญานี่ ถ้าจิตใจไม่ตั้งมั่นลงไปแล้วปัญญาก็เลื่อนลอยไป ไม่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย ไม่สามารถที่จะรู้แจ้งเห็นจริง ของเรื่องราวของชีวิตนี่ตามเป็นจริงได้ <coughs> ดังนั้นแหละพระบรมศาสดา ก็จึงได้ทรงสั่งสอนอุบายวิธีที่จะให้เรามีสติมีปัญญา ก็อุบายวิธีก็ อย่างว่านั่นแหละ ในเบื้องต้นนี่ก็สำรวมในศีลเนี่ย <coughs> ถ้าใครไม่สำรวมในศีลเนี่ย มันก็ไปทำบาป คนทำบาปแล้วย่อมมีใจมืดมนนะ เมื่อใจมืดมนแล้วเรื่องอะไรนะมันจะมา นั่งไหว้พระภาวนาสมาธิ ทำใจให้สงบระงับลงไปได้ไม่มีทางนะ ถ้ามีบาปครอบงำจิตใจแล้วก็ใจฟุ้งซ่านเลื่อนลอยไปอยู่งั้น เกิดกลายเป็นคนโมโหโทโสมานะทิฏฐิแข็งกระด้างกระเดือง ไม่อ่อนน้อมถ่อมตนต่อบุคคลที่ควรอ่อนควรน้อม เนี่ยอันลักษณะของกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ มันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วที่ไหนนะมันจะไปภาวนาลงได้ คนเต็มไปด้วยทิฏฐิมานะอยู่แบบนั้นนะ ทำไปไม่ได้เลย นั่นแหละ ท่านผู้ที่ภาวนาเป็นไปได้นั่นนะ ก็เพราะว่ามัน เลื่อนเริ่มต้นแต่สำรวมในศีล ให้บริสุทธิ์มา ไม่ชัดไม่ชอบทะเลาะวิวาทกับใคร ไม่ชอบเอาเรื่องเอาราวยุ่งเหยิงไม่ไม่ชอบก่อเรื่องวุ่นวาย ต่างๆให้เกิดขึ้นในสังคม นี่คำว่าเป็นผู้สำรวมในศีลด้วยดีนะก็ต้องเป็นอย่างนั้น ถ้าใครไปคิดก่อเรื่องวุ่นวายอะไรขึ้นในหมู่ในคณะ อยู่บ่อยๆนั่นแสดงว่าคนนั้นไม่ได้สำรวมในศีล ให้บริสุทธิ์ ใจ ร้อนอยู่ด้วยบาปอกุศลต่างๆนั่นแหละมัน เมื่อใจอยู่ไม่เป็นสุขแล้วมันก็แสดงออกทางกาย ทางวาจา ในทางที่ไม่ดี ก็เป็นอย่างนั้น ดังนั้นให้พากันสำรวจกรวดการดู อาการกายอาการวาจาของตน แต่ละวันแต่ละคืนนะ ตนสำรวมแล้วด้วยดีหรือยัง อันนี้ก็นับว่าสำคัญอยู่ บางคนมันเผลอสติมาก เมื่อเผลอสติมากมันก็ล่วงได้ มันก็ล่วง สิกขาบทที่สมทานมานั้น ไปได้เลย โดยไม่รู้ตัวก็มี แต่บางคนล่วงทั้งที่รู้รู้ตัวอยู่ก็มี เช่นนี้แหละ เพราะฉะนั้น การรักษาศีลก็คือการอบรมสติให้เข้มแข็งนั่นเอง พระพุทธเจ้ายังตรัสว่าจงจงเป็นผู้มีสติเป็นวินัยนะ ธรรมดาวินัยน้อยใหญ่ทั้งหลายเหล่านั้น ถ้ามีสติอยู่ซะอย่างเดียวแล้ว มันก็ไม่ได้ล่วง ไม่ได้ล่วง มันเป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นสติเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่จำต้องปรารถนาทุกครั้งทุกเวลา ซึ่งไม่เหมือนอย่างทำข้ออื่นๆทำข้ออื่นนั้นเราต้องเอามาใช้เป็นบางครั้งบางคราว ยกตัวอย่างให้ฟัง เช่นอย่างเมตตาอย่างนี้นะ เอาพอ ความโกรธมันทำท่าจะเกิดขึ้นอย่างนี้ มันก็นึกถึงเมตตาขึ้นมา พอเมตตาธรรมบังเกิดขึ้นแล้วความโกรธมันก็ถอยไป เมื่อความโกรธระงับไปแล้วอย่างนี้ เมตตาก็ระงับไปตามกัน จิตใจก็เป็นหนึ่งเป็นปกติอยู่ เป็นอย่างนั้น ทีนี้ไปไปถ้าเผลอเผลอ ตัวแล้ว รู้สึกว่าใจมันจะหงุดหงิดขึ้นมา กับบุคคลใดคนหนึ่งขึ้นมาเอาพอนึกถึงเมตตาธรรมขึ้นมา ไอ้ความหงุดหงิดนั้นมันก็หายไป เนี่ยคุณธรรม นอกนั้นน่ะ เอามาใช้ ระงับกิเลสเป็นบางครั้งบางคราว แต่ส่วนสตินี่ ต้องมีอยู่ทุกเมื่อ ให้พากันเข้าใจ เพราะฉะนั้นใน อธิกรณสมถะเจ็ดนั่นนะ ท่านจึงว่า สงฆ์นั่นนะสวดประกาศ ให้สมมุติแก่พระอรหันต์ ว่าเป็นผู้มีสติเต็มที่ เพื่อไม่ให้ใครโจทย์ท่านด้วยอาบัติ พระอรหันต์นั้นท่านมีสติเต็มที่เลย มีสติอยู่ตลอดเวลา ท่านไม่หลงท่านไม่มีความไม่หลงเป็นธรรมดา นี่เพราะฉะนั้นยังว่าสตินี่มันสำคัญขนาดไหน ให้พากัน ฟังแล้วพิจารณาดู แสดงว่า ท่านผู้ละอาสวะกิเลส ขาดจากสันดานแล้วนั่น ท่านมีจิตแน่วแน่ อยู่ตลอดไป เมื่อมีจิตแน่วแน่อยู่นั้นก็มีสติประจำตัวอยู่ตลอดไป เพราะมันไม่มีกิเลสมารบกวน ที่จะให้ จิตนี่ระลึกไปในเรื่องที่ไม่เป็นสาระประโยชน์อะไรต่ออะไรหมดนั้นนะ มันมันไม่มีกิเลสเหล่านั้นท่านละหมดแล้ว เหตุนั้นจิตของท่านถึงเป็นปกติ รู้ปกติเห็น ความจริงของทุกสิ่งทุกอย่างไป เห็นก็สักว่าแต่เห็นได้ยินก็สักว่าแต่ได้ยินไป เท่านั้นเองเนี่ย ภายในจิตใจนั้นไม่ได้วิตกวิจารไม่ได้หวั่นไหว ไปด้วยความยินดียินร้ายอะไรเลย นี่เป็นคุณธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลาย เรียกว่าท่านมีชลังคุเปกขาเป็นเครื่องอยู่คุณว่า เรียกว่า มีจิต วางเฉยต่ออายตนะภายในภายนอก ต่อวิญญาณความรู้สึกต่อสัมผัสต่างๆหมู่นี้ ท่านไม่ได้หวั่นไหวเลยไม่ได้หลง อารมณ์เหล่านี้เลย อะไรจะกระทบมาเมื่อไรเวลาไหนขณะไหนท่านก็รู้เท่าอยู่อย่างนั้น ไม่ถือมั่น ว่าเป็นตัวเป็นตนเป็นเขาเป็นเราอะไรเลย นี่แหละคุณธรรมของพระอรหันต์ ไอ้พวกเราชื่อชื่อว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์นี่ เราก็จะพยายามบำเพ็ญคุณธรรมเหล่านี้ไป ไม่ท้อไม่ถอยแล้ว ไม่ไม่วันใดก็วันหนึ่งหรือไม่ชาติใดก็ชาติหนึ่ง ก็ต้องได้เป็นพระอรหันต์ให้ได้ เดินตามรอยของพระอรหันต์ หมายความว่าอย่างนั้น บางคนก็อ้าวเราเป็นปุถุชนนะจะไปเดินเดินตามรอยของท่านได้อย่างไร ส่วนมากมันก็มักจะเป็นอย่างว่านี่แหละอยากออกความเห็นมาอย่างว่านี้ แต่ความจริงแล้วไม่ใช่อย่างนั้น หมายความว่า เหมือนอย่างว่ามีบุคคลผู้ใดผู้หนึ่งนะ เขาทำทางให้เตียนโล่งไปก่อนแล้วอย่างเงี้ย แล้วเขาก็ไม่สงวนลิขสิทธิ์ในทางนั้น เอาใครอยากเดินก็เดินได้อย่างนี้ ใครแล้วจะไปบุกป่าเข้าไปนู่นนะ มันก็ต้องเดินไปตามทางที่โล่งเตียนนั่นเองนะ อันนี้ชั้นใดก็อย่างนั้นแหละ ธรรมของพระอรหันต์ทั้งหลายท่านไม่ได้สงวนลิขสิทธิ์เลย ใครยินดีปฏิบัติตามท่านก็นับว่าพอใจแล้วท่านไม่ได้หวง ความมุ่งหมายของท่านยังต้องการยังให้โลกทั้งโลกนี่ ปฏิบัติตามรอยของพระอรหันต์ กันทั้งหมดนู่น เพราะฉะนั้นเราจะไป ย่อท้ออย่างไรแล้ว เราจะไปนึกว่าไอ้เรานี่นะมันจะ ก้าวไปตามท่านไม่ไหวแล้ว ไม่ควรที่จะไปคิดอย่างนั้น ก็ธรรมดานะการเดินทางนะ เมื่อต่างคนต่างมีกำลังอยู่เนี่ย สมมุติเนาะสมมติว่าพระเจ้า อยู่หัวนี่นะ เออ ก็เมื่อพระองค์ทรงพระดำเนินไปก่อนแล้วอย่างนี้ เอาประชาราษฎรก็เดินตามหลัง อย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่าจะไปทรงพระดำเนินไปได้แต่พระเจ้าอยู่หัวเท่านั้น ราษฎรก็เดินตามได้ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นถึงแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชน คนยังเป็นผู้หนาแน่นไปด้วยกิเลสตัณหาอยู่ก็ตาม เราก็พยายามเดินตามรอยของพระอรหันต์นั่นแหละ เป็นอย่างนั้น อืม คือฝึกสติสัมปชัญญะนี่ ให้แก่กล้าขึ้นในกายในวาจาในใจนี่ ให้แก่กล้าขึ้นรู้ทั่ว ถึงทั้งตาหูจมูกลิ้นกายใจรู้ทั่วถึงในรูปเสียงกลิ่นรสเครื่องสัมผัส ต่างๆที่มันกระทบกระทั่งมาประจำวันประจำเวลาอยู่นี่นะ เนี่ยเราทำความรู้เท่า อยู่เสมอแล้วควบคุมจิตไม่ให้มันหวั่นไหวไปตาม อย่างนี้สิเรียกว่าดำเนินตามรอยของพระอรหันต์น่ะ ถึงแม้เรายังจะไม่เป็นบรรลุ ถึงพระนิพพาน อย่างพระพุทธเจ้าและพระอรหันต์ทั้งหลายก็ตาม มันก็เป็นธรรมดาแหละเมื่อเรา เรายังเดินทางไปไม่ถึงจุดนั้นนะมันจะได้บรรลุยังไงล่ะนั่นเอง แต่ทีนี้ถ้าเราไม่พยายามเดินเสียเลยมันก็ยิ่งไม่ได้บรรลุ ยิ่งห่างไกลพระนิพพาน ไม่ทราบว่าจะท่องเที่ยวเกิดตายอยู่กี่ชาติกี่ภพ จึงจะได้บรรลุถึงซึ่งพระนิพพาน ถ้าไม่ทำความเพียร ไม่มีทางเลยจะจะเที่ยวเกิดเที่ยวตายอยู่กี่ล้านกี่โกฏชาติก็ ไม่แล้วไม่ใกล้ต่อพระนิพพานเลย ก็จะต้องได้มาทนทุกข์ทรมานอยู่ในโลกสงสารอันนี้ ชาติแล้วชาติเล่าอยู่งั้น <coughs> แต่คนเรามันไม่เข็ดไม่หลาบเพราะอะไรเล่า เพราะว่ามันระลึกถึงชาติหนหลังก็ไม่ได้เลย แล้ว เกิดมาในชาตินี้ เมื่อมันระลึกถึงชาติหนหลังไม่ได้ มันก็คล้ายๆกับว่าเรา แต่หนหลังนั้นเราไม่ได้ประสบความทุกข์ ความเดือดร้อนอะไรเพราะกิเลสตัณหานี้เลย เนื่องจากว่ามันระลึกไม่ได้ นี่แหละคนเราเหตุที่มันจะ ไม่ค่อยเบื่อหน่าย ต่อโลกสงสารอันนี้นะ <coughs> แต่สำหรับผู้ที่ แม้ว่าจะระลึกชาติหนหลังไม่ได้ก็ตาม หากว่าได้ถือเอาพระพุทธเจ้านั้นเป็น เครื่องคิดเป็นเครื่องพิจารณาแล้ว มันก็ย่อมเห็นทุกข์เห็นโทษเห็นภัยในสงสารนี้ได้เหมือนกันนะ เพราะว่าพระพุทธเจ้าพระองค์ทรงระลึกชาติหนหลังของพระองค์ได้ คณนานับไม่ถ้วนเลยอย่างนี้ ทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดมาบ่อยๆนี่ย่อมเป็นทุกข์ พระองค์จึงได้เปล่งอุทานอันนี้ออกมา ก็เพราะว่าพระองค์ระลึกไปในชาติหนหลังไปโน่น พบตั้งแต่เรื่องยุ่งยากเรื่องวุ่นวายเรื่องขัดข้องอะไรต่ออะไรแห่งชีวิต ที่เป็นมาในสงสารน่ะนะ โดยเฉพาะ พระเทวทัตได้ผูกอาฆาตกับพระพุทธองค์ ตั้งแต่คราวเป็นพ่อค้าหมักลูกปัดด้วยกันนู่น มา ตั้งแต่นั้นมาแล้ว พระองค์เที่ยวเกิดเที่ยวตายมาเช่นไรพระเทวทัตก็ เกิดมาเจอกันเข้าก็ เมื่อได้ช่องทางก็ทำลายพระองค์ไป อย่างนี้เมื่อไม่ได้ช่องโอกาสก็ทำไม่ลงทำไม่ได้ พระองค์ก็ได้ประสบความ วุ่นวายเดือดร้อน กับเรื่องพระเทวทัตผูกอาฆาตจองเวรมา ในสงสารนับชาติไม่ถ้วน นอกจากพระเทวทัตแล้วก็คงจะมีคนอื่นอยู่บ้างนะ เป็นอย่างนั้น เพราะฉะนั้นแหละ พระองค์เจ้าจึงได้ทรงสรุปลงว่าทุกขาชาติปุนัปปุนัง การเกิดมาบ่อยๆนี่มันเป็นทุกข์หลาย เราควรเชื่อพระปัญญาตรัสรู้ของพระพุทธเจ้านั่นแหละ เมื่อเราเชื่ออย่างนั้นแล้ว มันก็จะเป็นเหตุให้เราไม่ได้นิ่งนอนใจ จะต้องพิจารณาดูตัวของตัวเอง ว่ามันมีเหตุปัจจัยอะไรที่ทำจิตให้เป็นทุกข์เดือดร้อนวุ่นวายอยู่นี่ คนเราในเมื่อทบทวนดูรู้กันทั้งนั้นแหละ รู้เรื่องตัวเองนะแต่มัน เมื่อมันไม่คิดไม่ทบทวนดูแล้วมันก็ไม่รู้เรื่องมันเป็นอย่างนั้น ถ้าคิดทบทวนดู เออเมื่อวันวานนี้เราได้ไปโกรธให้คนนั้นนะ เราผูกใจเจ็บอยู่กับคนนั้น มา ก็เพราะเหตุนั้นนะจิตของเราจึงร้อนจึงวุ่นวายอยู่นี่ นี่ยกตัวอย่างว่ามันมันต้องมันยอมนึกได้ เราไปด่าเขาคนนั้นคนนี้ ให้เจ็บอกเจ็บใจมา อืม บาปกรรมอันนั้นก็มันมาทำใจของเราให้วุ่นวายเดือดร้อน นี่เมื่อนึกทบทวนแล้วมันก็มองเห็นได้ มันเป็นอย่างนั้น เมื่อมันมองเห็นได้อย่างนั้นมันก็ เห็นโทษของกิเลสเหล่านั้น ก็เพียรพยายามละมันไป ไม่ให้มัน ครอบงำจิตใจต่อไปอีก เจริญเมตตากรุณาให้มากเข้าไปแล้ว กิเลสเหล่านั้นก็ห่างไกลจากดวงจิตนี้ไป <coughs> เมื่อกล่าวโดยสรุปแล้ว การที่เราภาคเพียรพยายาม บำเพ็ญคุณธรรมต่างๆหมู่นี้ <coughs> ให้เกิดให้มีขึ้นในใจ ก็เพื่อที่จะให้ใจนี่มันสงบ นั่นแหละ การบำเพ็ญคุณธรรมต่างๆก็หมายความว่าบำเพ็ญบุญกุศลนั่นเองนะ เมื่อบุญกุศลเกิดขึ้นในใจ ใจก็ย่อมมีกำลังเข้มแข็ง สามารถเอาชนะกิเลส ที่มันจะมาครอบงำจิตนั้นได้ แต่ว่าเอาชนะไปได้ชั่วคราวนะ มันยังยังชนะชนะเด็ดขาดยังไม่ได้ แต่ถ้าเราเอาชนะมันได้ชั่วคราวมัน จิตกิเลสมันสงบลงบัดนี้ใจมันก็สงบลงไปตามกันเลย มันเป็นอย่างนั้นเรื่องมันนะ ดังนั้นนะ ใจนี้ถ้าไม่มีบุญคุณอันนี้เป็นกำลังแล้ว มันย่อมสู้กับกิเลสไม่ได้เลยขอให้พากันเข้าใจ เมื่อเข้าใจอย่างนี้แล้วก็อย่าพากันประมาท ให้ทำความดีด้วยกายด้วยวาจา ตลอดถึงใจไปพร้อมกันไปเลย เมื่อบุญกุศลความดีมันแก่กล้าขึ้นแล้วมันจะทำใจให้สงบให้หนักแน่นไป เมื่อใจสงบตั้งมั่นโดยดีแล้วปัญญามันก็ค่อย เกิดขึ้นไปโดยลำดับนะทีนี้นะ คิดอะไรพิจารณาในก็เห็นแจ้งไปในสิ่งนั้น ตามเป็นจริง ดังแสดงมาขอยุติลงเพียงเท่านี้